ใครที่พลาดช่องทางนี้ผมบอกเลยว่าเสียเหรียญไปค่อนข้างที่เยอะมากๆผมช่องทางนี้ก็คือ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่คนดูขอเข้ามากันนั่นเอง ว่ามีวิธีในการหาเหรียญ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงยังไงกันบ้างนะผมซึ่ง ID ที่เราจะมาสอนกันก็จะเป็น ID ของป้ายแดงของผมนั่นเอง หรือว่าเป็น ID เล็มลูกหลักของผมนั่นเองซึ่งเหรียญ ID นี้ก็มีตั้ง270 ล้านกันเลยนะผมบอกเลยว่าใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดผมสำหรับ ID ป้ายแดงตรงนี้ วิธีง่ายๆสำหรับการหาเหรียญผมคลิปนี้ผมก็สรุปทั้งหมดแล้วก็วิธีของผมนั่นเองว่าผมหายังไงกันบ้าง แล้วก็ใช้วิธีไหนบ้างถึงได้เหรียญขนาดนี้ผมเนื่องจากว่ามีคนดูหลายคนพบเจอปัญหาเหรียญไม่พอผมบางคนนี่แบบว่าเหรียญแทบจะไม่มีใช้เลยผมบอกเลยว่าโอ้โหผมแทบอยากจะแบ่งให้ด้วยซ้ำผมมีตั้ง270 ล้านเลยนะผมบอกเลยว่าใช้กันยาวๆเลยสำหรับ ID นี้ผมมีวิธีในการหายังไงบ้างเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปนี้ละกันว่าผมหาจากไหนช่องทางแรกนะผมสำหรับ ID ที่เล่นมาใหม่ หรือว่าเป็น ID ที่เล่นมาระยะหนึ่งแล้ว ที่ไม่ควรพลาดก็คือโบนัส quest รายวันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะผมแนะนำให้ทำหลักๆ ก็คือทั้งหมดนี้เลยนะผมยกเว้นแค่จะเป็นจุติ stage พิเศษแล้วก็ stage หลักผมเนื่องจากว่าจะทำให้เลเวลของเรา up ขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ผมมีความสำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องเก็บเดี๋ยวผมอธิบายไปช้าๆแล้วกัน สำหรับภารกิจรายวันตรงนี้ผมสาเหตุที่เราต้องเก็บคือ เพื่อที่เราจะเก็บสะสมแต้มหนุ่มแล้วก็ปลดล็อกคะแนนพาร์ทนั่นเอง ซึ่งแต่ละเลเวลก็จะได้ของที่แตกต่างกันออกไปนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ หรือว่าใครที่ยังไม่เข้าใจในระบบการเก็บภารกิจพาร์ทตรงนี้ ก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบได้นะผม ภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งภารกิจที่ไม่แพ้กันก็คือภารกิจตรงนี้ผมเป็นภารกิจประจำสัปดาห์นั่นเอง เนื่องจากว่าภารกิจตรงนี้ผมเมื่อทำภารกิจเสร็จก็จะได้ทางด้านของแต้มมาค่อนข้างที่เยอะมากๆผมแต่ละภารกิจก็จะได้ทั้งหมด200 แต้มนั่นเอง ซึ่งสามารถไปทำกันได้ผมสำหรับภารกิจตรงนี้ตะกี้ผมกดผิดผมแล้วก็ลั่นมาอยู่ที่จุติวิธีง่ายๆของผมก็มีเหมือนกันผมสำหรับจุติคือเข้าไปเลยนะผมเข้าสักโหมดหนึ่งแล้วก็ไปที่เดิมนั่นเองโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลั่นง่ายมากๆผมสำหรับตรงนี้สำหรับภารกิจตรงนี้ผมก็จะได้ทั้งหมด200 แต้มนั่นเอง ซึ่งแต้มตรงนี้ก็สามารถเก็บรวบรวมแล้วก็ไปปลดล็อกเป็นเลเวลได้นะผมซึ่งเลเวล1เลเวลจะใช้ คะแนนในการปลดล็อก 500 คะแนนนั่นเอง หรือว่า 500 แต้มนั่นเองก็จะปลดล็อก1เลเวลให้นะผมสำหรับคะแนนตรงนี้ก็สามารถมาเก็บกันได้นะผมก็ภารกิจตรงนี้มีให้ทำทุกอาทิตย์เลยก็ไม่ควรพลาดสำหรับ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงนี่คือ1ช่องทางในการหาเหรียญผมแล้วก็หลายคนจะสงสัยว่ามันได้เหรียญยังไงล่ะแล้วเราจะไปเอาเหรียญตรงไหนก็สามารถมารับได้ตรงพาร์ทผมซึ่งแต่ละเลเวลก็จะได้ของรางวัลที่ไม่ซ้ำกันอย่างที่ผมได้บอกไปนั่นเองซึ่งแต่ละเลเวลนะผมก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้ในหนึ่งในนั้นก็จะมีทางด้านของเหรียญให้ด้วยนะผมซึ่งเหรียญที่เขาให้มาก็ให้ตั้ง 500,000 เหรียญกันเลยบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่เอาไว้เก็บทุกๆวันหรือว่าเป็นภารกิจรายเดือนเอาไว้ให้เราทำนั่นเองซึ่งตรงนี้นะผมถ้ารวบรวมมาทั้งหมดแล้วเราจะได้ประมาณ ล้านกว่า2ล้านกว่าเลยนะผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนี่บอกเลยว่ามีเหรียญเยอะมากๆคร่าวๆแล้วผมน่าจะคำนวณได้ประมาณ 2.5 ล้านหรือว่า2,500,000 เหรียญนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็สามารถมาเก็บรวบรวมกันได้และระหว่างทางเราก็จะได้ของรางวัลมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนั่นเองสำหรับกระป๋อง EXP ผมตรงนี้ผมแนะนำว่าผู้เล่นคนไหนผมที่อยากจะกดรับก็กดรับได้เลยแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมจะปล่อยทิ้งไปเลยผมสำหรับ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงของผมตรงนี้ก็ได้เหรียญมาประมาณ2,500,000ผมก็จะได้เป็นภารกิจรายเดือนของเราเองก็จะได้เหรียญทั้งหมด2,500,000 เหรียญถ้าเราทำภารกิจทุกวันผมบอกเลยว่าถ้าไม่พลาดสักวันก็มีโอกาสได้ครบทุกอันเลยผมสำหรับภารกิจตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดผมก็จะเป็นตารางล็อกอินรายเดือนนั่นเองซึ่งตารางล็อกอินตรงนี้ก็จะมีเหรียญแจกให้เราผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ควรพลาดเลยผมเหรียญของเราถ้าล็อกอินทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วผมก็จะได้รวมๆกันแล้ว ประมาณ 600,000 เหรียญผมรวมๆแล้วถ้าเรารวมกับภารกิจที่เราทำก็จะได้ประมาณ3,100,000 เหรียญกันเลยผมถ้าเราทำทั้งหมดหรือว่าล็อกอินครบทั้งหมดนั่นเองก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่า อันนี้ผมไม่ใช่ช่องทางหลักในการหาเหรียญของผมเท่าที่เล่นมาทั้งหมดแล้วก็เท่าที่ฟาร์มมาทั้งหมดช่องทางนี้ไม่ใช่ช่องทางที่ง่ายที่สุดสำหรับผมอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ควรพลาดก็จะเป็นด่าน stage วิ่งนั่นเองซึ่งรอบนี้ก็ได้จบลงไปแล้วผมด่านวิ่งตรงนั้นก็จะได้เหรียญเยอะเหมือนกันใครที่มีขนนกเยอะผมแนะนำว่าเอาไปวิ่งเก็บไว้ได้เลยผมไม่ต้องกลัวว่าจะวิ่งเปลืองขนนกหรือว่ายังไงเพราะว่า ID ป้ายเหลืองป้ายแดงของเราไม่ค่อยได้ใช้ขนนกอยู่แล้วผมก็สามารถเอาไปวิ่งเพื่อเก็บเหรียญเก็บตั๋วกาชาหรือว่าเก็บวัตถุดิบอื่นๆผมเพื่อมาทำการอัปเกรดให้ ID เก่งขึ้นนั่นเองก็สามารถเอาไปวิ่งกันได้ ID นี้ผมก็วิ่งจนขนนกผมเหลือแค่49เองผมบอกเลยว่าผมวิ่งทุกวันเลยนะผมสำหรับ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงของผมแต่ว่า ID ป้ายม่วงผมก็อาจจะเล่นแตกต่างไปจากตรงนี้นิดนึงนะผมเพราะว่าเลเวลของผมมันใกล้จะเต็มแล้วผมก็เลยจะ ตัดวิธีที่ผมกำลังจะบอกข้างต้นนี้ออกไปนะผมแต่ว่าถ้าเป็น ID ป้ายเหลืองป้ายแดงที่ยังมีเวลพออยู่นะผมแนะนำนะผมว่าช่องทางตรงนี้ได้เยอะที่สุดแล้วก็สำคัญมากสำหรับใครที่อยากจะเล่น ใครที่พลาดช่องทางนี้นะผมบอกเลยว่าเสียเหรียญไปค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมช่องทางนี้ก็คือหอคอยอนันต์นั่นเอง ซึ่งหอคอยตรงนี้นะผมแนะนำว่าใครที่อยากจะปั้น ID ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงมือใหม่นะผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดตรงนี้เลย เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องเล่นนะผมอันนี้คือแนวทางจากการที่ผมเล่น ID ของผมมาหลาย ID แล้วก็วิธีในการเล่น ID ป้ายเหลืองป้ายแดงสายฟรีของผมนะผมมันก็มีวิธีนี้วิธีเดียวแหละที่ได้เหรียญเยอะที่สุดนะผมคือการไต่หอคอยนั่นเอง ซึ่งการไต่หอคอยตรงนี้นะผมแนะนำว่า สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงจังนะผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดตรงนี้เลยนะผมสำหรับ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงหรือว่าจะเป็นป้ายม่วงก็ตามเหรียญตรงนี้นะผมถ้าเคลียร์1ด่านตามนี้เลยก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะผมคือเอาตรงๆคือมันได้เยอะกว่าที่เราทำเป็นเดือนเลยนะผมแค่เล่นเพียงแค่1ด่านเราก็ได้แบบโอ้โหเยอะกว่า1เดือนที่เราทำกันแล้วนะผมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น stage ช่วยเหลือนั่นเองหรือว่าด่านหอคอยอันนั้นนะผมตรงนี้นะผมถ้าเราทำภารกิจตรงนี้สำเร็จนะผมบอกเลยว่าได้การันตีเหรียญได้เยอะแน่นอนซึ่งถ้าเราเล่นทั้งหมดผมก็จะประมาณ10ล้านเลยนะผมบอกเลยว่าเล่นแค่ด่านเดียวเราก็ได้10ล้านเหรียญกันเลยนะผมแล้วก็จะมีหลายคนสงสัยอีกว่าเล่นยังไงให้มาถึงด่านตรงนี้ล่ะผมแนะนำว่าค่อยๆเล่นนะผมตั้งแต่สมัคร ID ใหม่มาผมแนะนำว่าเลเวลไม่เกินป้ายเหลืองก็ควรมาเล่นด่านตรงนี้แล้วเพื่อทำการเก็บทางด้านของตรงนี้ไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่า1วันเราจะสามารถเล่นได้แค่3ครั้งต่อวันนั่นเองก็สามารถดูจำนวนจำกัดในการเล่นได้นะผมก็จะอยู่ตรงมุมขวาล่างนั่นเองก็สามารถไปสังเกตกันได้นะผมครับตรงนี้เล่นได้วันละ3ดาบก็ไม่ควรพลาดเหรียญตรงนี้ถ้าเราเล่นทั้งหมดผ่านทั้ง3ด่านเลยรวมๆแล้วเราก็จะได้เหรียญประมาณ20กว่าล้านเลยนะผมนี่แค่เล่นแค่2ด่านนะผมถ้าเราเล่นทั้งเดือนบอกเลยว่า270ล้านที่ผมมีแบบนี้ผมน่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนดูเลยแหละสำหรับตรงนี้และมีอีกหนึ่งวิธีแต่ว่าวิธีนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงแบบระยะยาวผมอันนี้คือผมเน้นย้ำว่าระยะยาวจริงๆไม่ควรทำก็คือนำเพชรกิวผมไปแลกเหรียญนั่นเองซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีข้อดีไหมมีผมสำหรับคนที่ขยันฟาร์มหรือว่าคนที่มีเพชรกิวเหลือๆก็สามารถไปแลกเปลี่ยนกันได้แต่ว่าเป็นผมจะไม่ทำเด็ดขาดอันนี้คือจากใจที่ผมเล่นมาอย่างยาวนานผมคือเราจะใช้ 1,000 เพชรกิวในการแลกทางด้านของ 15,000 เหรียญนั่นเองซึ่งถ้าทำภารกิจตามที่ผมได้บอกไปข้างต้นหรือว่าเล่นด่านที่ผมได้บอกไปข้างต้นมันได้เยอะกว่านี้ มากๆผมแล้วก็แทบจะแบบไม่ต้องใช้เพชรกิวในการเล่นเลยผมแนะนำว่าเพชรกิวควรเอาไปใช้อย่างอื่นมากกว่าถ้าให้ยกตัวอย่างผมก็จะแนะนำว่าไปซื้อทางด้านของกล่องวัตถุดิบทั่วไปตรงนี้ที่เอาไว้อัพเรนเจอร์เป็น9ดาวหรือไม่ก็เป็นวัตถุดิบตรงนี้ผมที่ผมซื้อทุกเดือนเลยสำหรับ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงของผมก็จะเป็นกล่องวัสดุทางด้านของผลึกธาตุ5ดาวนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็สามารถซื้อกันได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆยิ่งเรามีเพชรกิวเหลือๆแล้วก็เหรียญตากิวเหลือๆบอกเลยว่าซื้อตรงนี้จะคุ้มค่ามากที่สุดนะผมอันนี้คือแนวทางในการเล่นของผมและอีกอย่างหนึ่งคือควรเอาไปซื้อทางด้านของจุตินั่นเองเนื่องจากว่า ID ของเราผมเป็นสายฟรีกบของเรามันหายากเราก็เลยต้องการตัวจุติที่เพิ่มมากขึ้นเราก็เลยต้องใช้เพชรกิวในการแก้ปัญหานั่นเองนี่คือเหตุผลผมที่ผมแนะนำว่าไม่ควรใช้เหรียญกิวแล้วก็เพชรกิวในการมาแลกทางด้านของเหรียญนั่นเองสำหรับวิธีในการแลกเหรียญตรงนี้เหมาะแก่คนที่มีเพชรกิวเหลือๆผมอันนี้คือบอกตรงแล้วเลยว่าเหมาะแก่ทีมที่มีเพชรกิวเหลือๆจริงถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีหรือว่าเป็นสายฟรีที่ไม่เติมอะไรเลยเหมือนผมนะผมแนะนำว่าไม่ควรแลก ก็ประมาณนี้เองสำหรับวิธีในการหาเหรียญของผมนะผมก็จะมีทั้งหมดอยู่3วิธีแล้วก็อีก1วิธีจะเป็นตารางรายเดือนผมตรงนั้นก็น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าวิธีที่ผมมาสอนก็จะมีอยู่3วิธีคือเก็บภารกิจพาร์ทผมแล้วก็เล่นหอคอยอนันต์อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นการแลกจากร้านค้ากิลด์นั่นเองซึ่ง3วิธีนี้เป็นวิธีหลักๆที่สามารถหาได้นะครับผมและวิธีที่ได้เยอะที่สุดก็จะเป็นวิธีการไต่หอคอยอนันต์นั่นเองวิธีนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นหรือว่าในการหาค่อนข้างที่ยาวนานนิดนึงครับผมสำหรับใครที่กำลังมาเล่นเกมนี้แล้วก็อยากจะเล่นเป็น ID ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงสายฟรีนะผมก็ไม่ควรพลาดเทคนิคนี้นะผมอันนี้คือผมมาแชร์เทคนิคที่ผมทำประจำนั่นเองแล้วก็จะได้มีเหรียญแบบผมผมบอกเลยว่าใช้ปีนี้ก็ไม่หมดผมสำหรับเหรียญตรงนี้คือผมไม่ค่อยมีเรนเจอร์ด้วยผมเหรียญผมก็เลยฟูขนาดนี้นั่นเองและสำหรับใครที่ติดตาม ID นี้อยู่ผมก็อย่าลืมติดตามกันไปยาวๆกันได้เลยบอกเลยว่า ID นี้มีอะไรให้อัปเดตค่อนข้างที่เยอะและถ้ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลให้ละกันสำหรับ ID สายฟรีของผมนั่นเองหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆผมว่า ID ป้ายม่วงป้ายแดงของผมเป็นสายเติมหรือเปล่าเคยเติมแพ็กเกจอะไรหรือเปล่าผมบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเติมเลยแม้กระทั่งแพ็คขนนกหรือว่าแพ็คเริ่มต้นนะผมไม่เติมเลยผมเล่นเป็นสายฟรีนะผมแล้วก็ ID ป้ายม่วงตอนแรกๆที่ผมเล่นนะผมยังไม่รู้แนวทางในการเล่นเลยว่าควรเล่นไปในแนวทางไหนแล้วก็ควรทำอะไรบ้างผมก็เลยทำได้ประมาณนั้นนั่นเองซึ่ง ID นี้บอกตรงๆเลยว่าผมเริ่มที่จะแบบมีเทคนิคแล้วนะผมแล้วก็มีวิธีในการเล่นแล้วนะผมเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูแล้วกันว่า ID ป้ายแดงแบบนี้ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วก็เล่นไปถึงอันไหนบ้างนะผมนี่คือมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนี่ผมเล่นจบถึงด่าน 444 แล้วก็ขึ้นด่าน hard ที่ด่าน 20 กันเลยนะผมบอกเลยว่า ID นี้ก็เล่นมาอย่างยาวนานเหมือนกัน แล้วก็มีวิธีในการเล่นค่อนข้างที่แบบโอเคมากๆแล้วนะผมแล้วก็วิธีในการเล่นของผมเท่าที่เล่นมา วิธีนี้เป็นวิธีที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับใครที่อยากจะทำตาม หรือว่าใครที่อยากได้คลิปสอนเต็มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมมาสอนหาเหรียญกันก่อนละกัน เนื่องจากว่ามีคนดูหลายท่านที่อยากจะรู้วิธีในการหาเหรียญผมว่าหายังไงบ้างทำยังไงบ้างถึงมีเหรียญเยอะขนาดนี้อ่ะคลิปนี้ผมก็มาไขข้อสงสัยให้ละกัน ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปฟาร์มเหรียญ ID ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ